สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งบนเขากันนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ก็วันนี้ลองไปวิ่งเช้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็เตรียมผ้าละหมาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปละหมาดที่สนาม ก็เดี๋ยวเจอกันเลยครับที่สนาม ลุยครับลุย <laughs> ที่สนามไม่มีใครมานะครับ มีประมาณสองคนนะรวมผมก็เป็นสามคนพอดีก็ อากาศเงียบ เงียบสงบนะครับ ก็เดี๋ยวรอพี่ไก่นะครับ พี่ไก่ยังไม่มาเลยครับ <laughs> แต่ว่าเงียบสงบสบายจังเลย โอเค พี่ไก่สอนวิ่งหน่อย เอาไงพี่ เอาเลย
นะก็ก็ก็นี่แหละอ่ะหลักการเนี่ยอืมอืมเห็นไหม
เห็นขาครับ
กระดกกระดกอืมอืมเออ
โดดขึ้น
แล้วก็วาง
วาง
เออแล้วกระดก
กระโดดขึ้น
แล้วก็วาง
วาง
เออแล้วก็วางตำแหน่งเดิมเนี่ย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 
ผมถ้าผมซ้อมแบบแบบนี้ไปก่อนได้ไหมซ้อมแบบที่พี่ทำเนี่ย
เนี่ย เนี่ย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 ยืนเฉยๆเนี่ยทำอย่างนี้ก่อนเออ
ทำแบบนี้ไปก่อนเหมือนทหารเลย
เออ เออมันทหาร
แล้ว
คือคือส้นเนี่ยส้นเนี่ยมันโดนส่งไปข้างหน้าเนี่ยนี่จากจุดที่เราวางนี่เห็นไหม
อืม
เออเนี่ยยืนนี่นี่นี่
ส่งไปข้างหน้า
แล้วก็วางตำแหน่งเดิม
อืม
เออแล้วก็วางตำแหน่งเดิมแล้วเวลาเวลาเราวิ่งอ่ะเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราก็วางตำแหน่งเดิมเนี่ย
ไปละ <laughs>
ใช่ไหมตำแหน่งเดิมอ่ะมึงวางตำแหน่งเดิมไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพสโลว์โอเค
อ่าอันนี้นี่นี่นี่เราเราเรากระโดดก่อน
กระโดด
นี่
โอ้โห
วาง วางตำแหน่งเดิมเวลาเราวิ่งก็วางตำแหน่งเดิม
วิ่งไปไกลมาก มาใหม่พี่มาใหม่ <laughs> ตามไม่ทันแล้ว
ตำแหน่งตำแหน่งเท้าที่ลงอ่ะมันจะอยู่ใต้ลำตัว
แน่นอนเลย
ดู
เข้าใจละ
เออดูเนี่ยดู
ต้องไปซ้อม ต้องไปซ้อม
ดูที่สโลเลย
สโลต้องไปทำในคอม
เอาเหรอ
ครับ
นั่นแหละคือคือคือเท้าเราอ่ะเวลาเราวางเหมือนว่าเราวางจุดเดิมเนี่ยวางจุดเดิมเนี่ยเห็นไหม
วางจุดเดิม
เออแต่แต่มันมีแรงก็เรียกว่ามันมีแรงเบ้าไปเนี่ย
เหมือนกัน
คือตำแหน่งตำแหน่งขาที่ลงมันจะลงใต้สะโพกนี่
ครับ
คือพอลงปั้ง เห็นไหมสะโพกก็ตามมาถึง
อืม
พอ พอเราวางปั้งเห็นไหม
ใช้โควต้านี่กูลบลบหนึ่งแล้วนะ
นี่นี่เนี่ย ปั้งนี่เรายก ดูเรายกนะพอเรายกอย่างนี้นะ
อ่า
พอเราวางปั้งสะโพกก็มาแล้วนี่สะโพกนี่ตามมาตามขามาแล้ว เออแต่แต่ของบางนี่เนี่ยพอวางปั้ง สะโพกอยู่ตรงนี้เลย
<laughs>
ถูกไหม
เออใช่ใช่
เออสะโพกอยู่ข้างหลังเลยนี่พอพอพอ
มันน่าจะมีท่าที่แบบซ้อมบ่อยๆแล้วมันจะเป็นธรรมชาตินะพี่นะ
ก็คือก็คือยกตัวขึ้นไง
ยกตัวขึ้น
ยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นแล้วก็ยืดสะโพกมาข้างหน้าแล้วพอวางอ่าก้นก็มา ถูกไหมแล้วขากลางนี้ก็แทงเข่าเห็นไหมเออนี่ไปอย่างเงี้ยเออนะ
ยกก้น แทง หนึ่งสองสาม
เออเนี่ยเออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ เออ เออเออเห็นไหม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออ พอพอพอเท้านี้ตกพื้นเท้านี้ก็มาแทนแล้วอยู่หน้าแล้ว
หนึ่งสองสาม อ๋อครับ
อ่าเห็นไหมเออ เออถูกไหมล่ะ
อืม พี่ลงเต็มเท้าไหมอ่ะ
ถูกไหม เต็มไหม
ลงเต็มเท้าด้วย
เออเออนี่ไงนี่นี่คือท่าวิ่งเออ เออเห็นไหมมันพามานี่พามาข้างหน้า
อืม อืมอืม
มันไม่อย่างนี้เออของตั้งของมานี่
<laughs>
พอวางปั๊บเออถูกไหม
อ๋อ
เออแล้วก็ที่รอ
ก่อนจะไปอ๋อ
เออเห็นไหม นี่นี่คือของมานี่
<laughs>
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม แต่แต่แต่ของผมเนี่ยเนี่ยพอเราวาง ปั้งเห็นไหม
นี่อ๋อ
ปั้งเออ
แน่นอนเลย
ปั้งเออไปข้างหน้าเออ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปข้างหน้าไหม เออแต่แต่ของมานี่นี่พอวาง
ไปไปไป
ปั้ง
<laughs>
แล้วก็แล้วก็รอเตะ ปั้ง
อ่า
แล้วก็รอเตะ ปั้ง
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่นี่ยังมองมองภาพออกไหม
ภาพออกแต่ว่ามันทำยากนะ
เออผม
ต้อง
วิ่งวิ่งยากแล้ววิ่งท่าท่านี้ อ่ะเนี่ยเห็นไหม
พี่วิ่งพี่วิ่งไม่ได้ <laughs> ผมวิ่งได้
นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเท้าเท้านี้ตกแล้วเท้านี้อยู่ข้างหลังเลยเนี่ยคนทั่วไปวิ่งเนี่ย
<laughs> ปกติมันต้อง แบบพี่ใช่ไหม
เออถูกถูกไหมถูกไหมคนทั่วไปเนี่ยเท้าหน้าตกแล้วเท้าหลังยังอยู่ข้างหลังเลย
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วทีนี้รอ
แต่ว่า ของพี่ต้องคือ พอตกปุ๊บ เขาต้องยกเลยใช่ไหม
อ่านี่เนี่ยเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเห็นไหม พอพอเท้าหน้าตกเท้าหลังอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยคนทั่วไปวิ่งนี่เขาเรียกว่าวิ่งก้าวก้าววิ่ง
อืมอืม กาววิ่งเออ
อ่าเนี่ย เนี่ยเหนื่อยไหมแบบนี้
เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เข้าเข้าใจที่ผมพูดไหม
<laughs> เข้าใจ
อ่าคือบางนี่วิ่งอ่ะพยายามก้าวก้าวเท้าไปข้างหน้าเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย
อ๋อก้าวไปข้างหน้า
อ่า
ก้าวเท้าไป
ขาขานี้ตกแล้วขานี้ยังไม่ถอดเลย
ไม่กล้าไปข้างหน้าตกลง
อ่าเห็นไหมท
อ๋อโอีเค
นี้ทีนี้ถ้าวิ่งที่ถูกต้องอ่ะพอลงปั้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 งเห็นไหม
มันไม่กล้าไปข้างหน้า
เอ้ คือคือพอลงพอลงเท้านี้ปั้งเท้านี้ก็ไปอยู่หน้าแล้วปั้งอยู่นี่อยู่หน้าแล้ว
โอเค
เข้าใจความหมายอ่ะ
พอพอเข้าใจพอเข้าใจ
เออ คือ
จะทำไม่ได้อีกเลย
คือคนทั่วไปอ่ะนะคนทั่วไปวิ่งอ่ะ เนี่ยจะวิ่งอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมเท้านี้ตกเท้านี้ยังไม่ถอดเลย
<laughs> อ๋อ
ถูกไหม
ใช่
เออทีนี้บางนี้ที่บางนี้วิ่งอ่ะ
ต้องก้าวให้สั้นลง
อ่าที่บางนี้วิ่งอ่ะก็คือพยายามก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเนี่ย
อืมผมต้องก้าวให้สั้นลง
เนี่ยวิ่งเนี่ย มันมันไม่ใช่ก้าวไปสั้นลงมันก้าวสั้นลงด้วยแต่ต้องยืด ยืดสะโพกไปข้างหน้าด้วยคือเออคือพอเท้าแตะพื้น เห็นไหม มันเปลี่ยนกับอากาศอะผมว่ามันเปลี่ยนกับอากาศเนี่ย
อ
เออื
ม
เออเออเห็นไหม
อืมอืม
เข้าใจไหมคือคือเราไม่ได้ก้าวนะเราไม่ได้ก้าวแค่เราสวิงขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
จาก จากขานี่เห็นไหม
อืม
เออ เออ
อืม
เออเออเห็นไหมเออ
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้พอพอแตะพื้นขานี้ต้องเตะมาหน้าแล้ว
อ๋
มันมันเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
อ อืมอืม
อ่าเห็นไหม
พอแตะพื้นขาหน้าต้องต้องยกแล้ว
เออ เออพอแตะพื้นพอแตะพื้นปั๊บขานี้ต้องวางเป็นขาหน้าแล้ว
อืม
เออเนี่ยต้องซ้อมอย่างนี้ก่อน เออ แต่แต่ที่บางนี้วิ่งอยู่อ่ะ
อืม
คือขานี้วางขานี้อยู่หลังเลย
เพิ่งตามมา
อ่านี่นะเนี่ย
เหมือนก้าวแล้วเหมือนเดินมากกว่า
ก็ก็ใช่ไง
<laughs> โหนี่โค้ชสอนใหญ่เลย
เออไม่รู้เข้าใจยังไม่รู้
โค้ช ต้องถ่ายดูเพราะเพราะความจำไม่ค่อยดี
เออ
ต้องมันดูบ่อย
คือคือของแกเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟัง
ต้องถ่าย สี่ห้าวันอ่ะ
คือคือพอแกวางวางขาเนี่ยขานี่ยังไม่ถอดเลย
ๆคือผมเดินอ่ะ
เออเนี่ยวิ่งอย่างนี้
ใช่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 
ใช่
ต้องถูกต้องท่านี้ถูก
ถูกไหม เออนี่นี่กลุ่มของแก
อ่าใช่ผมเห็นอยู่
คือคือเท้านี่วางกันหน้าแล้วขานี้ยังไม่ถอดออกมาเลย
เออเออเออ
เออแล้วทีนี้พอพอพอเพิ่มความเร็วก็ยิ่งยิ่งอย่างนี้
ทำน้ำหนักเยอะ
แน่นอนเลย
แล้วแล้วหัวใจมันก็จะดีด
ใช่ใช่
อ่าทีนี้ที่ผมบอกอ่ะเห็นไหมเนี่ยวางตั้ง
หัวใจ
ตั้ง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 เห็นไหม
ต้องฝึก โอเคพี่โอ้โห
เออ พอพอเท้านี้ตกเท้านี้มาอยู่หน้า
ต้องฝึกสักปีนึง
เออพอเท้านี้ตกเท้านี้มาอยู่หน้าเห็นไหม
โอเคโอเคโอเค
อ่าผมไปละ
ไปแล้วพี่ขอบคุณมาก
เออโอเคนี่ครับ
โอเคครับครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจต้องไปซ้อมเข้าใจว่าต้องไปซ้อมให้หนัก
เข้าใจว่าไม่รู้
เดี๋ยวกลับไปดูวิดีโอคอลหลายรอบหน่อย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เออพอเท้านี้วางเท้านี้ยังไม่ตอดเลย
อ๋อ
แล้วทีนี้ต้องยกต้องรอเนี่ยรอย้ายแล้วก็มาตกอีกื
อ ม
ย้ายไปตกอีก
<laughs>
เห็นไหม ก็เรียกว่าย้ายขาเนี่ยข้ามสะโพกอีกเนี่ย
โอเคโอเค
เนี่ย นี่นี่นี่ย้ายสะโพกนี่นะ
อืม
ต้องมาข้ามขาข้างนี้
อ
อ่าเห็นไหม
ืม
ทีนี้ย้ายขาข้างนี้ ย้ายสะโพกมาข้ามขาข้างนี้
โอเค
บังนัดบังนัด
อ๋อนัด
เนี่ยนี่คือหลักการ
ใช่ใช่ใช่
เห็นชัดๆเลย
โอ้กุ้งมาแล้วกุ้ง มาตอนไหนเนี่ย
โอ้นี่เนี่ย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 
โอ้ยิ้มยิ้มทุกวันเลยเวียน
ถ้าถ้าวิ่งธรรมชาติเลยเนี่ย
เอ้ยกุ้งกุ้งวิ่งถูกไหมกุ้งมันวิ่งดีนะ
ยิ้มทุกวันเลย อ่าเนี่ยเนี่ยถูก
เขาเป็นนักวิ่งมาก่อนไง สวัสดีครับวันนี้ก็ วิ่งไปสิบเอ็ดกิโลนะครับก็ ถือว่าวิ่งได้ตาม คืออยากจะวิ่งเยอะๆครับก็ได้วิ่งสมใจนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตีสี่ต่อสักติดใจนะครับ ก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องพาลูกไปโรงเรียนต่อขอบคุณครับ